สวัสดีครับผม สวัสดีทุกๆท่านนะครับ มาอีกแล้ว เห็นไหม ผมบอกแล้วปีนี้ เจ็บหนักครับ ทุกคนทุกเจ้าที่ทำนาไม่ว่าจะประกอบ ผู้ประกอบการ แมคโครรถดำก็ตามนะครับ เป็นไง ดูครับมาอีกแล้ว เมื่อวานคันนี้ ไปลงนาแรกจม2หลุม ไปลงนาที่2น่าจะ 7-8 รอบได้ครับ แต่ผมไม่ได้ถ่ายคลิปนะมัวแต่เอารถขึ้นอ่ะ จมปุ๊บ เอาคันนี้ไปดัน ผ่านหน้าขึ้นได้หลายรอบนะ มัน 6-7 หลุมนี่แหละแต่ว่าหลุมสุดท้ายก็คือมา จม คันนี้จมข้างหน้าปุ๊บดัน ดันแล้วปุ๊บขึ้นไปล้อหลังฝั่งนั้นจม ดันแล้วทีนี้คันนี้ถอยออกไม่ได้ครับ ก็เลยจมแบบติดกันเลยอ่ะดันหน้าผ่านหน้าคันนี้ชิดล้อหน้าเลยชิดล้อหน้าคันส้ม อันนี้คือ สภาพแบบว่า ล้าง อันนี้ล้างออกนิดหน่อยนะครับ ไม่มีเครื่องอัดฉีดเครื่องอัดฉีดพังจริงแล้วครับล้างรถเกี่ยวจริงเลย ก็เลอะพอสมควรครับ ล้อหน้าจม ล้อหลังลื่น ตะกุยไปตะกุยมา ลื่นครับเป็นหลุม คันนี้ก็วินตอนแรกวินคันนี้จะเอาคันนี้วินก่อนเพราะว่ามันติดชิดกันเลยอะ วินคันนี้ขึ้นปุ๊บทีนี้ไม้วินไปโดน หัวจุกคันนี้ขาด หัวจุก เนี่ยเพิ่งไปเปลี่ยนมาใหม่ครับ ของเดิมมันจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูนี่ เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้แหละคล้ายๆแบบนี้แหละ นะครับ แล้วทีนี้รถมันยังขึ้นไม่ได้เนาะก็เลยเอาไม้ เหลาไม้อะอุดไว้ เหลาไม้ตอกอุดไว้แล้วทีนี้ เอารถขึ้นได้เพื่อเอามาจอดบ้านแล้วมันไม่อยู่ครับมันรั่วออกหมด ทำยังไงก็ไม่ขึ้นวินเอาไม้ใส่ ตัดล้มต้นไม้ต้นหนึ่งเอามายัดใส่แล้วก็วินครับ มันหมดหนทางแล้วครับจริงๆผมไม่อยากวินหรอก เสี่ยงเนาะ นะครับเพราะว่า เราไม่รู้ข้างในมันเป็นยังไงบ้างมันจะทนแรง ได้หรือเปล่าแต่ว่าวินไม่ขึ้นครับเพราะว่าดินมันลื่นเนาะเวลามันเกาะไม้ไปไม้มันก็ลื่นไปเลยอะไม้มันไม่เกาะดินอะ นั่นแหละครับ ก็วินไม้ไม่ขึ้น ทำยังไงก็ไม่ขึ้น เอาไม้รอง เอาดันหน้ากด เอาไม้รองล้อหน้า ให้ล้อหน้าสูงขึ้น ไม่ให้ท้องมันค้ำ เอาไม้มาวินล้อหลัง ก็ไม่ขึ้นครับ บอกเลยว่าทำยากสุดๆ ปีนี้ เห็นเขาวินเฟืองแตกหลายคันครับ ผมก็เสียวๆ อยู่เหมือนกัน ไม่จำเป็นก็ไม่อยากวิน เห็นไหม ผมไปดันเอา จริงๆ แล้วอ่ะ คันนี้มันจมลึกนะ ตอนแรกว่าจะลาก ผมดูแล้วคงลากไม่ขึ้นหรอก เพราะว่าพื้นที่มันลื่น นามันลื่น ก็เลยลงไปดัน ไปดันปุ๊บ ออกจากกันไม่ได้ครับ จม ถ้าใครอยากเห็นรูป เดี๋ยวผมลงในเพจให้ดูนะครับ นาผมยังไถไม่ได้เลยอ่ะ 80-90 ไร่ ไถไม่ได้เลยครับ มีไถไร่ มันไถได้อยู่ไม่กี่ที่ครับ กระจอกกระแจก ประมาณ 10 กว่าไร่นี่แหละไถได้ ไอ้นาใหญ่นั้นไถไม่ได้ครับ ปั่นเอา แล้วดูฝนมาอย่างนี้ด้วย ใช้โรตารี่ปั่นเอาครับ ปั่นโคลนปั่นน้ำเลยอ่ะ นี่ของเดิมมันจะเป็นแบบนี้ครับ ผมว่ามันต้องหาแป๊บเนาะ แป๊บอย่างเงี้ย ไม่งั้นก็ใหญ่กว่านี้หน่อยนะครับ ตัดมาสักประมาณนี้ ประมาณนี้ปุ๊บ มาครอบไว้ตรงนี้แล้วก็เชื่อมไว้ครับ ป้องกันตรงนี้เนาะ มันจะดีกว่าปล่อยโล่งๆ เลย อันตรายครับ ขนาดวินแบบว่าไม่เคยวินตรงหัวจุกนะ แต่ว่าไม้มันลอดจากตรงเนี้ย ไม้มันยาวครับ แล้วรถมันจมข้างกันเนาะ มันไปโดนหัวจุกรถคันนั้นน่ะ มันไปโดนจุกลมรถคันนั้น หักเลย จุกลมหักนะครับ ทีนี้ได้ไปจ้างรถคูโบต้าครับ คูโบต้าเขาก็ไม่ค่อยกล้าลงเหมือนกัน แต่ให้เขามาค้ำคันนาไว้ปุ๊บ แล้วก็ไต่โซ่ขึ้นครับ คันนี้ไต่โซ่ขึ้นปุ๊บ ไต่โซ่ขึ้นเสร็จปุ๊บ แต่คันนั้นถอดหาง ถอดหางเพื่อไม่ให้มันหนักครับ แล้วก็เอาคันนี้ไปยืนข้างหน้า เฮ้ย ผมบ่มีคลิปเนาะ ว่าสิถ่ายคลิปให้เบิ่ง ข้าแต่เอารถขึ้นขี้ตมเต็มโตเลยครับ เมื่อวานนี้ เล่นขี้ตมปาน เกียร์ขี้ตมปานเด็กน้อยอะครับ ก็มาวินคันนี้ขึ้น ดูจากร่องรอย อันนี้นี่อยู่ไหนเนาะนี่ อันนี้จำไม่ได้แล้วว่าวินที่ไหน อ๋อ วินอยู่ที่ น่าจะอยู่ที่นาผม เพราะว่าเอาลงไป ลงไปชักร่องให้น้ำมันไหลอ่ะ แล้วทีนี้ไปจมอยู่คันนา เดี๋ยวมาดูร่องรอยฝั่งนี้ นี่ครับ ถลอกปอกเปิกสีถลอกเบิด แล้วก็เอาคันนั้นมายืนข้างหน้าครับ ยืนข้างหน้าแล้วก็ถอดหางแล้ว แล้วก็วินคันนี้ขึ้นปุ๊บ เอาคันนั้นลากผานไถครับ ลากข้ามแบบคันนา นานั้นก็ยาวๆ แบบลากข้ามนาเลยอะ แล้วก็มาใส่อยู่ข้างบน อันนี้สลักยังใส่ไม่ได้ อันนี้สลักเล็ก มันต้องใส่รูนี้ อันนี้เป็นสลักของคันเก่ามั้งนี่ ของ 34 ซื้อมาไม่ได้ใช้ มันสวมไม่ได้ครับ มันต้องพอดีพอดี มันถึงจะสวมได้ เพราะว่ามันฟิตพอดี ก็เลยเอาตัวนี้ใส่มาก่อน เดี๋ยวจะเปลี่ยน โอ้ ตกอีกแล้ว บ่ได้หว่านดอกข้าวนี่ หว่านแต่ของคนอื่นครับ ของตัวเองยังไม่ได้เลย อันนี้ก็ถอดเครื่องหว่านออก เพราะว่าถ้าไปตีอ่ะ ไปตีเฉยๆ มันมองไม่เห็นครับ มันบัง ไอ้เครื่องโรยข้าวนี่มันบัง ก็เลยถอดออก อันนี้จะปั่นอย่างเดียว ก็มือใหม่หัดปั่นครับ ไม่ค่อยเนียนหรอก เพราะว่าผมไม่ได้ถอดสกีนะ ป้องกันไม่ชุดนี้มันสึก บางคนเขาก็ถอด แต่ผมว่ามีไว้ก็ดี ให้มันเป็นรอยก็ช่างมันเถอะครับ มันเป็นรอยนิดเดียว เวลาฝนตกมาใช่ไหม เดี๋ยวน้ำมันขังมันก็เสมอกันเหมือนเดิมครับ มันไม่เหมือนพวกแบบว่ารอยรถเกี่ยวเป็นโคลนเป็นอะไรขึ้นมาเงี้ย มันจะอยู่นาน แต่อันนี้มันเป็นรอยนิดเดียว ผมก็ปรับ เนี่ย ปรับแขนข้างนี้ขึ้นสุดเลยนะครับ เพราะว่าให้ข้างนี้มันขึ้นสูง มันก็เป็นรอยอยู่ แต่เป็นนิดนึง ก็ไม่เท่าไหร่ โอเค เดี๋ยวผมจะลงเป็นภาพให้ดูแล้วกัน เป็นภาพหน้าปกแล้วกันนะครับ จะให้ดูว่ามันจมยังไงนะ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ